You're listening to SADXChannel Podcast.
สวัสดีครับ และนี่คือรายการพอดแคสต์สุขภาพดีชีวิตดีสร้างได้ พื้นที่แบ่งปันความรู้สำหรับคนรักสุขภาพทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนดื่มกาแฟทุกวัน แต่สุขภาพดี สมองแจ่มใส น้ำหนักคงที่ แต่บางคนดื่มแบบเดียวกัน กลับมีปัญหาเบาหวาน ความดันสูง หรือแม้แต่หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความลับไม่ได้อยู่ที่กาแฟ แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณเติมลงไปในแก้ว วันนี้ผมจะเปิดเผย 5 ประเภทกาแฟที่ดูเหมือนธรรมดา แต่แฝงภัยเงียบจากน้ำตาล ไขมันทรานส์ สารเคมี และแม้แต่เชื้อรา ที่อาจเร่งให้คุณเผชิญกับโรคเรื้อรังก่อนวัยอันควร โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไป ร่างกายเริ่มซ่อมแซมช้าลง ระบบเผาผลาญเปลี่ยนไป การเลือกกาแฟให้ถูกอาจเป็นหนึ่งในการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับสุขภาพในวัยเกษียณ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับกาแฟ 5 ประเภทที่ดูเหมือนธรรมดา แต่แฝงด้วยอันตรายที่อาจนำพาเราไปสู่โรคเรื้อรังมากมาย โดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน อันดับ 5 กาแฟกระป๋อง ความสะดวกที่มาพร้อมน้ำตาลเกินขนาด การเดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วหยิบกาแฟกระป๋องสักกระป๋อง เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็ว แต่สิ่งที่ได้มาพร้อมกับความสะดวกนี้ คือปริมาณน้ำตาลที่สูงมาก งานวิจัยพบว่ากาแฟกระป๋องเพียง1กระป๋อง มีน้ำตาลสูงถึง 4-5 ช้อนชา ซึ่งเกือบเท่ากับปริมาณที่องค์การอนามัยโลกแนะนำต่อวันแล้ว การดื่มเพียง 3-4 กระป๋องต่อวันทำให้เราได้รับน้ำตาลเกินกว่าความต้องการของร่างกายถึง 2 เท่า ผลที่ตามมาคือ ความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานที่เพิ่มขึ้น 30% ไขมันในเลือดสูง และที่อันตรายคือ โรคไตเรื้อรังที่พัฒนาอย่างเงียบๆ โดยไม่มีสัญญาณเตือน ที่อันตรายคือน้ำตาลเหล่านี้เป็นน้ำตาลที่ดูดซึมเร็ว และเปลี่ยนเป็นไขมันในร่างกายได้ง่าย โดยไม่ให้คุณค่าทางโภชนาการใดๆ นอกจากนี้สารกันบูดในกาแฟกระป๋องยังอาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักขึ้น โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ อันดับ 4 กาแฟที่มีส่วนผสมของน้ำเชื่อมปรุงแต่ง ความหวานที่หลอกลวง กาแฟคาราเมลมัคคิอาโต้ ฮาเซลนัทลาเต้ หรือวานิลาไลท์ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูยอดนิยมด้วยรสชาติที่หลากหลาย แต่เบื้องหลังความอร่อยนี้คือน้ำเชื่อมฟรุกโตสสังเคราะห์ที่ผ่านกระบวนการทางเคมี ฟรุกโตสสังเคราะห์เหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะตรงไปที่ตับโดยตรงทำให้เกิดภาวะไขมันพอกตับ และนำไปสู่การดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นอกจากนี้สารแต่งกลิ่น สีและรสสังเคราะห์ ยังอาจกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย ซึ่งเป็นต้นตอของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากมาย งานวิจัยล่าสุดยังพบว่าสารให้ความหวานเทียมบางชนิด อาจรบกวนสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน และการดูดซึมสารอาหาร การบริโภคน้ำเชื่อมปรุงแต่งเป็นประจำ ยังทำให้เราติดรสหวานมากขึ้น ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ยากขึ้น อันดับ 3 กาแฟ 3 in 1 ภัยเงียบในซองเล็กๆ เป็นเครื่องดื่มที่ชงดื่มง่ายที่สุด แค่เทผงลงในแก้ว เติมน้ำร้อนก็ได้กาแฟหอมๆสักแก้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในซองเล็กๆนั้นมีส่วนผสมที่อันตรายซ่อนอยู่ จากการวิเคราะห์พบว่ากาแฟ 3 in 1 ประกอบด้วยครีมเทียม 42-58% และน้ำตาล 34-46%ในขณะที่มีผงกาแฟจริงเพียง 10%เท่านั้น ครีมเทียมเหล่านี้มักมีไขมันทรานส์จากน้ำมันที่ผ่านกระบวนการเติมไฮโดรเจน ซึ่งเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี LDL และลดคอเลสเตอรอลดี HDL เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้ครีมเทียมยังมักมี corn syrup solid ซึ่งเป็นน้ำตาลรูปหนึ่งที่ซ่อนอยู่ทำให้แม้จะไม่เติมน้ำตาลเพิ่ม เราก็ยังได้รับความหวานแฝง การดื่มเป็นประจำทุกเช้า เท่ากับสะสมปัจจัยเสี่ยงต่อโรค NCDs อย่างต่อเนื่อง อันดับ 2 กาแฟที่มีวิปครีมและท็อปปิ้ง แคลอรี่มหาศาลในแก้วเดียว กาแฟปั่นท็อปวิปครีมหนาๆ โรยด้วยช็อกโกแลตชิพและคาราเมล อาจดูน่าทานแต่แฝงภัยสุขภาพที่หลายคนคาดไม่ถึง กาแฟประเภทนี้มีแคลอรี่สูงถึง 400-600 กิโลแคลอรี่ต่อแก้ว ซึ่งเทียบเท่ากับอาหารหนึ่งมื้อ วิปครีมเทียมทำจากน้ำมันที่ผ่านกระบวนการและมีไขมันทรานส์สูง การบริโภคเป็นประจำนำไปสู่โรคอ้วนลงพุง ไขมันในเลือดสูง และที่อันตรายคือการอักเสบของหลอดเลือดที่เพิ่มความเสี่ยงต่อหัวใจวายเฉียบพลัน วิปครีมเทียมยังทำจากน้ำมันพืชแปรรูป ซึ่งผ่านกระบวนการทางเคมีหลายขั้นตอนทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกาย การบริโภคท็อปปิ้งหวานๆเป็นประจำ ยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่ออารมณ์และพลังงานตลอดวัน อันดับ 1 กาแฟเก่าเก็บที่ปนเปื้อนเชื้อรา อันตรายที่มองไม่เห็น กาแฟชนิดที่อันตรายที่สุดอาจเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยนึกถึง นั่นคือกาแฟเก่าเก็บที่ปนเปื้อนเชื้อรา เมล็ดกาแฟหรือผงกาแฟที่เก็บในที่ชื้น หรือเก็บนานเกินไป อาจมีเชื้อราที่ผลิตสารพิษ Ochratoxin A ซึ่งทนความร้อนและไม่ถูกทำลายด้วยการชง สารพิษนี้ทำลายไตและระบบประสาท เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งไต และลดประสิทธิภาพระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะอันตรายสำหรับผู้สูงอายุและผู้มีภูมิคุ้มกันต่ำ สารพิษจากเชื้อรายังสามารถสะสมในร่างกายได้เป็นเวลานาน โดยเฉพาะในเนื้อเยื่อไขมัน และค่อยๆทำลายสุขภาพแบบไม่รู้ตัว การตรวจสอบกลิ่นและสีของกาแฟก่อนชง จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเชื้อราอาจเจริญเติบโตโดยที่ตาเรามองไม่เห็น คุณผู้ฟังครับ การดื่มกาแฟไม่ใช่เรื่องผิด แต่การเลือกดื่มกาแฟที่ดีต่อสุขภาพต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนจากการดื่มกาแฟปรุงแต่งมาเป็นกาแฟดำไม่เติมน้ำตาล หรือเลือกอเมริกาโน่แทน ไม่เพียงแต่ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง แต่ยังช่วยให้เราได้ประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระในกาแฟอย่างเต็มที่ การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ อาจนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีในระยะยาว จำไว้ว่ากาแฟหนึ่งแก้วอาจดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่เมื่อสะสมไปทุกวันตลอดหลายปี มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลต่อสุขภาพของเราได้ ก่อนจะปิดรายการในวันนี้ ขอเรียนให้คุณผู้ฟังทราบว่า เนื้อหาในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและความรู้ทั่วไปเท่านั้น และหากมีข้อสงสัยหรือปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ทุกครั้งนะครับ หากคุณชื่นชอบพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวที่คุณรักนะครับ เพราะการแบ่งปันความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ